ดูครับมันแบบมันหิวเกินไปจนแบบไม่สนใจอะไรแล้วอะต้องเอานิ้วเขี่ยถึงจะออกอะขอออกขอออกขอออก คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่ายาฉีดกันยุงเนี่ยมันกันได้กี่ชั่วโมงและพวกความเชื่อต่างๆที่คิดว่ากันยุงได้เนี่ยมันจริงหรือเปล่า
More verses, make a wish for a purpose.
ไม่ต้องตกใจครับไม่ได้ดูผิดช่องครับสวัสดีครับผมดำดอทดมครับ
สวัสดีครับผมเอกโอมช่วงเนี้ยคือดูฝนโดนยุงกัดบ่อยปะ
โอ้เนี่ยเพิ่งโดนเลยเนี่ยยืนอยู่ก็โดนแล้วเนี่ย
นั่นแหละที่บ้านเราแม่งน้ำกักขัง
ฝนตกน้ำเลยขังเยอะ
แม่งเลยเป็นโอกาสทองของยุงเว้ย
ช่วงหน้าฝนนี่ยุงเยอะนะ
เบื่อปะโดนมันกัดบ่อยๆ
เบื่อเดี๋ยวแล้วแบบช่วงนี้มีข่าวพวกคนโดนยุงกัดแล้วเป็นโรคไข้เลือดออกตายไป60 คนแล้วนะปีนี้
ใช่ไงแล้วแม่งมีโรคหลายๆต่าง <laughs> โรคอีกหลายๆอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นแบบโรคมาลาเรียโรคไข้สมองอักเสบ
อ่าใช่
แล้วบางคนนะเป็นโรคแพ้น้ำลายยุงเวลาโดนยุงกัดทีนึงมันเหมือนแบบ
มันจะเป็นตุ่มใสๆแล้วตุ่มพองขึ้นมา
ตุ่มพองเป็นตุ่มพองแล้วทำไงอ่ะ
เนี่ยมนุษย์เราอ่ะเลยคิดค้นสิ่งหนึ่งขึ้นมา
คือ
Mosquito Repellent
แปลว่า
ยาฉีดกันยุง
อ๋อ เคยได้ยินว่าไอยาฉีดกันยุงเนี่ยมันกันได้เพราะว่ามีสารตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า DEET DEET ซึ่งยาฉีดกันยุงเกือบทุกยี่ห้อใช้สารตัวนี้ในการผสมลงไปเพื่อฉีดแล้วยุงไม่มายุ่งกับเรา
และคือรู้ไหมว่ายาฉีดกันยุงเนี่ยมันอยู่ได้นานเท่าไหร่
เออว่ะฉีดครั้งหนึ่งต้องฉีดซ้ำอีกกี่ครั้งวะ
มันมีเขียนไว้ว่ามันสามารถอยู่ได้นานถึง7 ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าและส่วนแอปพลิเคชันต่างๆที่ว่าไล่ยุงหรือทฤษฎีที่บอกว่ากินกระเทียม
กินกระเทียมแล้วยุงกลัว
กินพริกไทย
กินพริกไทยแล้วยุงกลัว
แล้วยุงจะไม่กัดก็ไม่รู้ว่าจริงไหม
จริงปะวะก็ไม่รู้ว่ามันกันจริงไหม
เราควรทำไง
เราจะรออะไรล่ะครับก็มาลองกันเลยเลยครับ
ลุย
และเราจะทำการทดลองโดยการที่ผมจะปล่อยยุงนะครับ500 ตัวเข้าไปในกรงนี้แล้วจะมีคน2คนนะครับที่เข้าไปอยู่ในกรงนี้ก็คือโอมที่ฉีดยาฉีดกันยุงกับผมที่ไม่ได้ฉีดอะไรเลยแต่ว่าไปเลือกใช้ตัวเลือกต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันกันยุงแล้วก็พวกกระเทียมพริกไทยครับจะดูซิว่าไอ้พวกความเชื่อต่างๆมันกันยุงได้จริงไหมผมขอเตือนนะครับว่าอย่านำไปทดลองเองที่บ้านเด็ดขาดครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ายุงที่คุณเอาไปใช้เนี่ยจะมีโรคอะไรติดมาบ้างยุงที่เราใช้นะครับเป็นยุงที่ปลอดเชื้อ 100% ครับจากห้องแลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ โอเคครับเราจะปล่อยยุงเข้ากรงแล้วนะฮะ ปล่อย เฮ้ยปล่อยเอ้ย เฮ้ยโอ้ย ยุงออกแล้วฮะ มันมากัดแล้วดูครับตอนนี้ยุงมันมาตอมหมดเลยอะอันนี้เป็นยุงลายบ้านนะครับ อุ้ย ไอ้เหี้ย เริ่มคันแล้ว เริ่มคันแล้ววะ เริ่มรู้สึกเจ็บแล้วครับตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกเจ็บแล้วตอนนี้ตัวผมเต็มไปด้วยยุงนะฮะ
โหชิลมากครับ นี่
ผมปัดได้ไหมปัดได้ไหมกติกา
แค่ตัวยังแค่
ปัดยุงได้นะดูดิ ยุงมันหิวจัดอะครับทุกคน
ที่นี่มันตอบไม่แต่มันไม่กัด
ผมว่าผมต้องการตัวช่วยแล้วผมขอแอปพลิเคชันกันยุงดิว่ามันจะช่วยได้จริงเปล่า
เขาใช้แอปอะเราว่าไงอะ
โอ้โหเราไม่ต้องใช้หรอกแอป ใช้แค่คีโทลินเท่านั้นกันยุงได้ทั้งวันครับ
ชิวอะ
สบายสบาย
ต้องนั่งดู Netflix แล้วป่ะ
โอ้โห นี่ถ้าดูได้ให้ดูไปแล้วเนี่ย
ผมเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มคันแล้วเดี๋ยวเลือดจะหมดตัวกันนี่ครับเรามาลองกันที่แอปแรกครับกันได้จริงเปล่า
สบายสบาย
ต้องนั่งดู Netflix แล้วป่ะ
ยุงมันก็กัดเหมือนเดิมนะเนี่ย
ถ้าดูได้ให้ดูไปแล้วเนี่ย
ทุกคนครับมันกัดดุมาก มันกัดดุมาก มันไม่ออกนะ นี่ขนาดผมเอาแอปพลิเคชันที่เปิดเสียงไล่ยุงมาเปิดจ่อแล้วเนี่ยมันก็ยังกัดอยู่อย่างนั้นแหละ
ดูช่องตัวเองด้วยเหรอ
เดี๋ยวลองอีกแอปหนึ่งดิ
โอ้อยากโดนกัดว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยคุณชิวไปแล้ว อยากโดนกัด
อยากโดนกัดมากๆเลย
จัดงาน
คันโคตรคันเลยทุกคน แอปอะไรเนี่ยแอปช่วยไม่ได้เลยครับแอปสุดท้ายแล้วที่เรามี โอ้แอปนี้เสียงดังเสียงดังสุดเลย เดี๋ยวลองดูดินี่ไง นี่ไงยุงก็มากัดเหมือนเดิมเอาลำโพงไปจ่อยุงเลย ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ ช่วยอะไรไม่ได้เลยแอป สรุปว่า แอปพลิเคชันกันยุงนะครับไม่เห็นจะช่วยผมได้เลยยุงมันก็กัดเหมือนเดิมอ่ะ โอมช่วยด้วยเพื่อน
สู้ๆเพื่อน
ขอพึ่งบารมีหน่อยดิ
ได้ไหม
นี่ <laughs> มันก็ยังมากัดเหมือนเดิมอ่ะโอ้แต่ว่ามันก็เหมือนแบบมีบาเรียนิดนึงไหม
ได้อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พอไปอยู่ใกล้ปุ๊บยุงก็ไม่มากัดนะ
ไม่มาเลยเว้ย เฮ้ยแสดงว่าได้อยู่แล้วเนี่ย
แสดงว่าบาเรียของยาฉีดกันยุงนี่มันป้องกันได้จริงป่ะ
ก็คือฉีดคนเดียวคนข้างๆไม่ต้องฉีด
เฮ้ยก็ต้องฉีดมันดิโอ้ดูดิ
เฮ้ยไม่ตูดมันกำลังมา
ดูครับดูตูดมาครับ
ตูดกำลังมา
ดูครับตูดกำลังเป่งเลยฮะตอนนี้มันดูดเลือดผมไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่งโคตรเจ็บอ่ะกูเจ็บตีนโดนเหยียบตีนนะกูอ่ะ
ตอนนี้ผมรู้สึกคันนะครับทุกคนผมรู้สึกโคตรคันเลยตอนนี้ผมขอตัวช่วยตัวต่อไปครับกระเทียมครับ
ก็ว่ามันโดนกัดด้วยเหรอ สงสารพิซซ่าชีนะ
เขาบอกว่า
พิซซ่า KFC อย่างเงี้ยหน้ามันกินได้เลยกัน
ยุงกลัวกระเทียมนะครับจริงหรือเปล่าไหนลองดิ <laughs> ลองดิ
โอ้ยอย่างแดงอ่ะ
ขายังแดง
โดนกัดจนแดงแล้วอ่ะ
จริงไหมครับที่ ยุงกลัวกระเทียม โอ้ไม่จริงเนี่ยมันมาตอมเพิ่มขึ้นอีกเหมือนเดิมครับ
กินดิลองกินดู
ต้องกินกระเทียมถึงจะได้ยุงเนี่ย
ลองกินดูว่าจะเกิดจะอาจจะดีขึ้น
อ๋อเห็นเขาบอกว่ากินกระเทียมแล้วยุงจะไม่มายุ่งนะครับลองนะฮะ <laughs> ต้องมาทำอะไรอย่างนี้วะ โหรสชาติ นี่กูต้องทำอะไรขอสลับกันว่าขอฉีดแทนนะ
No มันไม่ได้
โหผมเคี้ยวไม่ลงจริงอ่ะขอลอง เอามาทาได้ปะกินเนี่ยไม่น่าช่วยอะไรหรอกดูดิมันจะกันยุงได้จริงปะกระเทียมมาทาไปนะฮะ
ดูอะดูมัน โคตรทรหด
เดี๋ยวนะฮะ เฮ้ยช่วยได้นิดนึงว่ะ
พี่เจ้า
ไอ้ตรงที่ทาแม่งช่วยได้นิดนึงว่ะ ทากระเทียมช่วยได้นิดนึงว่ะแต่ยุงก็ยังมาตอมอยู่นะ
มันได้อยู่
ตอมแต่มันไม่กล้ากัดตรงกระเทียมไงหรือว่าเป็นน้ำลายวะแล้วเหม็นด้วย
หิว
โหสรุปว่าที่บอกว่ากินกระเทียมแล้วแบบยุงจะไม่กล้ามายุ่งกับเราก็ไม่จริงหรอกกินกระเทียมเข้าไปมันก็ยังมากัดขาเหมือนเดิมนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ตอนนี้มันเริ่มมาแล้วครับกันได้แค่ประมาณแค่5
แค่ ใจ
นาทีอะฮะแดงไปหมดเลย นี่ครับ
สบาย
สรุปว่า
คิว
ถ้าเอากระเทียมมาเพื่อกันยุงเนี่ยให้ยุงกลัวไม่จริงครับแต่ว่าถ้าเอามาเคี้ยวๆแล้วทาช่วยได้แป๊บหนึ่งครับประมาณ5 นาทีเอาคืนไปครับเอากระเทียมคืนไปเอาไงดีวะโอมไม่ไหวแล้ววะ
แค่เพียงคุณใช้สกิทลีนเท่านั้น
กันได้แค่ประมาณ
ก็จะ
แดงไปหมดเลย
ไม่มีครับไม่มีหรอกคำว่ายุง
นี่ครับ
สบายรู้จักแต่คำว่าชิล
สรุปว่ากระเทียมนี้
เออแต่มันไม่กัดจริงว่ะ
ไม่กัดเลย
กินเข้าไปหรือถ้าเอากระเทียมมาเพื่อกันยุงเนี่ย
นึกว่ามันจะแบบ มันก็ตอมๆเนาะแต่มันไม่กัด
แค่ตอมแต่ไม่กัด
อะไรนะ
สกิทลีน
อะไรนะ
สกิทลีนเท่านั้นครับ
<laughs>
ทำไงดีวะโอม
แค่มึงใช้ยาฉีดกันยุงเท่านั้นแหละ mosquito repellent
อะไรนะ BossKerati
พาดพิง
Mosquito repellent ยาฉีดกันยุง
mosquito repellent ยาฉีดกันยุง ก็จะชิลแบบนี้แหละเพื่อน
ขอฉีดได้ปะไม่ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎผิดกฎ
ไม่ได้เนาะ อยากฉีดแล้วงั้นขอใช้ตัวเลือกถัดไปเลยฮะ นี่ครับผมตัวเลือกถัดไปของผม
พริกไทย
พริกไทยเขาบอกกันว่ากินพริกไทยแล้วจะกันยุงได้นะครับไม่รู้จริงเปล่าเรามาลองกันดูนะฮะ
ไม่ได้กัดเนาะแค่เกาะเฉยๆแต่เป็นเลือดดำ
เลือดดำ
โอ้โหร่างกายตอนนี้มีแต่กลิ่นเครื่องเทศนะครับ คันไปหมดแล้วครับทุกคน พริกไทยกินเยอะ สูนคอครับแสบคอว่ะผมว่ากินไม่รู้มีผลเนาะไหนลองเป่าเป่าด้วยลมกระเทียมนะครับ มันก็ยังกัดโอ้โหกัดแน่นเลย
แต่เลือดอ่ะมันเป็นเลือด
<laughs> น้ำพริกไทยช่วยได้ปะวะทาให้ทั่วเลยครับ
ตายมด ยุงตายมดมันยุง กัด
โรยไปครับโรยไป
กัดโดนยากันยุง
มันจะช่วยได้โอม
ได้ปะ
เฮ้ยได้อยู่ยุงไม่มาเลยเห็นไหมเอาพริกไทยมาโรย
อาจจะเพราะกลิ่นมันเบากลิ่นแบบมันแรง
ดูดิช่วยได้กี่นาที
ไม่ใช่ตัวเปียกเปล่าอะไรไม่ประกัดเนี่ย
ต่อไปฮะ เดี๋ยวลองตอนน้ำพริกไทยแห้งดิว่าโอ้ยมันมากัดแขนแทนนะครับโอ้ยดูครับตัวนี้สุดจริงแม่งดูดไปซะเยอะเลย
โคตรเป้ง
โคตรไปเองเลยอ่ะ
โคตรเป้งเลือดเต็มตัว
โอ้ยเหี้ย รู้สึกแปลกๆครับดูครับขอทาแขนด้วยเถอะ
เริ่มหิวข้าวแล้ว
ลิซ่าเปล่า
ต้องหาสั่งอะไรกินแล้วล่ะมันชิวเกินอ่ะอยู่ไม่มากัดเลย
อืม อืม
สู้
กำลัง เนี่ยดูมันมากัดใหม่ละพอน้ำแห้งมากัดใหม่ละโอ้ยกัดคอ
ทำไมไม่เข้ามา
ไม่ไหวแล้วผมต้องใช้ตัวช่วยแบบสุดๆแล้วจากคันตอนนี้กลายเป็นแสบแล้วแสบพริกไทยแสบพริกไทยแทนว่ะแต่ก็ต้องยอมแสบเนาะเพราะว่าไม่อยากให้ยุงกัดนี่โอ้โหนี่ครับโอ้โหมันหนีพริกไทยมาฮะหนีพริกไทยมาอยู่ตรงนี้ครับทุกคนตอนนี้ผมคันมากมันแบบมันหิวเกินไปจนแบบไม่สนใจอะไรแล้วอะต้องเอานิ้วเขี่ยถึงจะออกอะต้องเอานิ้วเขี่ยถึงจะออกจริงฮะบางตัวมันโอ้โหมันจะกินให้อิ่มเลยนะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวละ คือพริกไทยก็ช่วยได้แป๊บเดียวอะมันก็มาเริ่มมากัดเต็มแล้ว เฮียเฮีย โอ้โหตูดเป่งเลยฮะเอานิ้วเขี่ยยังไม่ออกอะผมขอยอมแพ้ว่ะไม่ไหวอะเดี๋ยวขอออกไม่ไหวแล้วขอร้องขอร้องขอออก
ไม่ให้ออกครับไม่ให้ออก
เร็วๆไม่ไหวละ โอ้ดูดิผมแบบไม่ไหวจริงอะดูจากตุ่มได้เลยครับนี่ของจริงนะครับไม่ใช่เอฟเฟกต์ใดๆของจริงครับดูขาครับ แบบ ตุ่มชิดกันแบบประมาณ50ตัวมากัดตรงนี้อย่างเดียวครับเหมือนแบบจุดนี้เป็นจุดที่ยุงชอบมากพวกจุด ตามข้อพับอะครับ แดงเต็มไปหมดเลยครับประมาณเกือบ100ตัวครับที่กัดผมเนี่ย ตัดภาพไปที่โอมที่แบบ มาฉีดยาฉีดกันยุง
เยอะแล้วกูต้องนั่งอยู่นี่อีกกี่ชั่วโมงวะเนี่ยตายตายอย่างงี้ตาย
เราทำอะไรเราอะ
นั่งหลับได้ไหมหลับไปเลยได้ไหม
เอาหมอนผ้าห่มไหมล่ะ
เออเขาบอกว่าผมมาปูนอนก่อนแต่ร้อน
จริง
ร้อนมาก ไม่หิวอ่ะง่วง
โอ้โหดูสิครับโอ้มันโคตรชิล นี่ดีนะครับที่ผมใช้ยุงจากห้องแลบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มาใช้ในการทดลองถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าผมใช้ยุงลายบ้านหรือยุงรำคาญบ้านธรรมดาเนี่ยผมก็คงต้องเข้าโรงพยาบาลไปแล้วครับถ้าโดนกัดเยอะขนาดนี้ ในขณะที่ดำกำลังนั่งคันกับรอยยุงกัดอยู่นะครับ โอมก็นั่งอยู่ในมุ้งต่อจนเกือบครบ7ชั่วโมงเลยครับ ก็เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าสกีโทลีนกันยุงได้ดีจริงๆครับ แล้วก็กันได้ดีโดยที่ไม่ต้องฉีดพ่นซ้ำบ่อยๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่อยากให้ทุกคนไปทำตามเองที่บ้านนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณจะเอายุงมาจากไหนจะมีโรคหรือเปล่านะครับเพราะว่ายุงที่เราใช้เนี่ยเป็นยุงที่ปลอดภัย 100% นะครับกัดแค่คันเฉยๆครับก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่าให้โดนยุงกัดนะครับไปหาซื้อพวกยาฉีดกันยุงมาใช้นะครับไอ้พวกตะไคร้หรือว่ากระเทียมอะไรเนี่ยช่วยเราไม่ได้หรอกผมทำให้ดูแล้วนั่นแหละผลออกมาก็โดนกัดครับใช้ไม่ได้จริงครับ